สรุปข่าวสโมสรเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 16 มีนาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ มาร์คโทษผีพรากความรักต่อลูกหนังเกลี้ยงเลยนะ โดยการนี้ทางอองโตนี่มาซิยานะฮะกองหน้าทีมแมนยูปล่อยยืมไปเล่นยังเซบีย่าเปิดปากวิจารณ์สังกัดแม่มาว่าคือผู้พรากความรักที่มีต่อเขาต่อกีฬาฟุตบอลออกไปจากจิตใจจนเกลี้ยงส่วนอนาคตนั้นก็หวังว่าจะไม่กลับไปตกในสภาพเดิมอีกครั้งซึ่งทางมาซิยาเนี่ยไปเล่นที่รามอนซันเชสเมื่อตลาดหน้าหนาวข้อผูกมัดก็แค่สิ้นสุดฤดูกาลนี้และก็ไม่มีออปชั่นซื้อขาดสื่อความหมายมาว่าปีศาจแดงคงจะหวงของอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามดาวเตะวัย 11 รายนี้ไม่คิดเช่นนั้นเพราะคับข้องใจกันมาโดยตลอดเวลาที่โอลด์แทฟฟอร์ดดังนั้นจะวิ่งเต้นทำทุกวิถีทางไม่กลับไปตกนรกขุมเดิมอีกครั้งโดยการที่โดนสื่ออังกฤษนะฮะวิจารณ์มาว่าหลอยถ้วยนั้นก็เป็นเพราะไม่รู้จักผมดีพอการเปิดปากกับทางเมอร์ไลออนก่อนเกมยูโรปาลีกรอบ 16 ทีมนัดที่ 2 พบกับทางเวสต์แฮม โดยบางเวลาว่าเจอหน้าผมแล้วเนี่ยเขาไม่ยิ้มแต่ในชีวิตจริงไปถามใครก็ได้ผมหน้าเปื้อนยิ้มอยู่เสมอการดึงหน้าตึงไม่ได้สะท้อนความรู้สึกว่าผมเป็นอย่างไรเพราะเมื่ออยู่บนสนามก็ต้องทำผลงานให้ดีที่สุดที่ไม่ยิ้มก็เป็นเพราะกำลังมีสมาธิคนเรานั้นมักสามารถคิดอะไรก็ทำไปได้ด้วยที่ตนเองต้องการซึ่งผมก็โอเคในเรื่องนั้นส่วนตัวผมนั้นก็มีโอกาสมาเล่นที่เซบีย่าคือทางเลือกที่ดีสุดแล้วเพื่อจะลงแข่งขันและก็สนุกกับฟุตบอลกันอีกครั้งตอนอยู่ที่แมนยูสิ่งเหล่านั้นมันหล่นหายไปเพราะตัวเขาขาดเกมลงการแข่งขันแต่กับทางเซบีย่าเนี่ยดีเป็นอย่างมากเลยนะเมืองน่าอยู่มีขุมกำลังที่ดีดังนั้นสำหรับผมแล้วช่างสมบูรณ์แบบได้ลงเล่นลงแข่งด้วยมันช่างมีความสุขจริงๆแต่ช่วงเวลากับที่นี่มันเพียงสิ้นสุดฤดูกาลนี้เท่านั้นสำหรับทางแมนยูก็แจ้งไปแล้วบอกว่าอยากจะย้ายออกนะฮะเพราะต้องการจะลงสนามอย่างสม่ำเสมอ ติดที่ยังเหลือสัญญาแต่พวกเขาเนี่ยทราบกับสิ่งที่ผมต้องการก็คงมีความคืบหน้าในช่วงต่อซัมเมอร์ซึ่งมักซิยานั้นเล่นกับทางเซบีย่า6นัดในทุกรายการทำ1ประตูกับอีก1แอสซิสต์ เป็นว่างานนี้ที่ผมมักซิยานะฮะก็โทษว่าแมนยูนั้นอย่างนั้นอย่างงุ้นอย่างนี้ทำให้เขาหมดอนาคตนั่นเอง เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ศิษย์เก่ายุผีปล้นทูเคิลคอนเต้มานั่งผู้จัดการทีมคนใหม่ โดยทางพอสโคนักวิเคราะห์ BT Sport ยุยงส่งเสริมผู้บริหารแมนยูอาศัยช่วงเวลาวุ่นวายของสโมสรคู่แข่งร่วมพรีเมียร์ลีกอังกฤษปล้นสะดมเอาเฮดโค้ชหัวกะทิอย่างทางโทมัสทูเคิลหรืออันโตนิโอคอนเต้มาเป็นเจ้านายใหญ่คนใหม่ยังโอลด์แทฟฟอร์ดในครั้งนี้ โดยทางแมนยูจ้างรับรังนิกรักษาการผู้จัดการทีมแค่จบฤดูกาลนี้คงจะไม่ต่อเพิ่มเติมท่ามกลางความไม่แน่นอนเรื่องเจ้าตัวเจ้านายคนใหญ่นะฮะคนใหม่ที่เตรียมประกาศแต่งตั้งล่วงหน้าในช่วงปลายเดือนเมษายนนี้ซึ่งในมุมมองของสโคนั้นมองว่า2ตัวเต็งอย่างทางมาริซิโอโปเชติโนจากทางปารีสแซงต์แชร์แมงหรือเอริกเทนฮากจากทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมยังไม่ได้พิสูจน์ตนเองว่าคือยอดของเม่งวงการต่างจาก2คนข้างต้นที่มีความสำเร็จประดับรอบเอว ซึ่งถ้าเป็นไปได้ผมจะลากคอนเต้หรือทูเคิลพวกเขาน่าจะพร้อมคุยสิ้นสุดฤดูกาลนี้อดีตกองกลางปีศาจแดงได้เผยความเชื่อมั่นในครั้งนี้ โดยสองคนนั้นคือโค้ชหัวกะทิคนที่ผมคิดว่าจะทำให้ผู้เล่นยำเกรงและเล่นเพื่อชัยชนะซึ่งนั่นคือเรื่องสำคัญที่สุดแล้วคนไหนก็ได้จาก2ชื่อที่ว่าจะทำให้ขุมกำลังชุดปัจจุบันของแมนยูดีขึ้นโอเคเขาอาจจะเรียกร้องการเสริมทัพเอามาอีก 4-5 รายซึ่งก็เชื่อได้เลยว่าเป็นตัวเลขสูงระดับ200ล้านปอนด์ แต่ขุมกำลังผู้เล่นตอนนี้ดีอยู่แล้วซึ่งก็ยกระดับขึ้นมามากกว่าเดิมหากได้คุณภาพของกุนซือระดับเต้ยโศกของวงการโดย2ปีที่ผ่านมาเนี่ยหรืออาจนานกว่านั้นแมนยูไม่มีสุดยอดโค้ชเข้ามาคุมการจะเป็นโค้ชกุนซือให้สโมสรใหญ่คุณจำเป็นจะต้องมีคุณสมบัติพิเศษนั่นคือซ้ายสั่งซ้ายขวาเป็นขวาให้ทีมได้ลงเล่นในแบบที่เราต้องการทูเคิลเนียระส่ำบนตำแหน่งเพราะสโมสรเชลซีถูกแซงชั่นทางการเงินทั้งอยู่ระหว่างสรรหาเจ้าของทีมใหม่ด้านคอนเต้นั้นรู้สึกโดนหักหลังจากท่านประธานสโมสรแดเนียลเรวีเรื่องความจริงในการอัดฉีดการเสริมทัพในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรไม่รู้ว่าแมนยูจะได้ตัวทูเคิลคนนี้มาไหมต้องรอลุ้นกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เดอไซยี่เสียดายฝีเท้าป๊อกบ้าถ้าขยันกว่านี้ผีคงบี้หมีสนุกเลยนะ โดยการนี้มักเซลเดอไซยี่นักวิเคราะห์บีอิงสปอร์ตเสียดายเรื่องทัศนคติการทำงานของปอลป๊อกบ้ากองกลางของทางแมนยูซึ่งหากมีลูกขยันมากกว่าที่เป็นอยู่คงไม่ต้องลงมาสำรองในเกมแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมนัดที่ 2 นัดเมื่อวานนี้แล้วและคงสร้างประโยชน์แก่ต้นสังกัดต่อกระทางแอตเลติโกมาดริดถึงพริกถึงขิงโดยบ็อกบ้านั้นลงมาสำรองนาทีที่ 67 นะฮะในเกมที่ทางแมนยูแพ้ตราหมีไป 0-1 นัดเมื่อวานนี้ตกรอบด้วยประตูรวม 1-2 ซึ่งว่ากันตามตรงฝีเท้าเขาดีกว่าคู่กองกลางอย่างทางเฟร็ดและก็สกอตต์แมคโทมิเน่ที่ลงเล่น 11 ตัวคนแรกในระบบ 4-2-3-1 อย่างไรก็ตามวินัยเกมรับที่เป็นปัญหาทำให้ทางเดอะไซยี่เชื่อว่าเป็นจุดโดดเด่นรักษาการผู้จัดการทีมรับหลังนิกเลือกพิจารณาซึ่งก็น่าเสียดายแทนในเวลานี้ซึ่งว่ากันเรื่องคุณภาพฝีเท้าล้วนๆคุณไม่สามารถเอาบ็อกบ้าไปเทียบกับทางเฟร็ดสกอตต์แมคโทมิเน่หรือเนมันยามาติสอดีตประกันหลังเชลซีก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาและการเปลี่ยนตัวลงสนามนัดเมื่อคืนฐานะสำรองของบรูโน่ เฟอร์นันเดสเพื่อยืนเพลย์เมเกอร์สนับสนุนหอกเป้าคริสเตียโน โรนัลโดน่าจะสร้างประโยชน์ได้มากเลยนะเมื่ออะไรเป็นไปอย่างราบรื่นผลงานเขาสุดยอดจริงๆแต่เมื่อสถานการณ์ไม่ค่อยดีเจ้าตัวนั้นไม่สามารถเค้นศักยภาพอย่างที่ทุกคนคาดหวังเอาไว้และในเวลาเดียวกันยังชอบอู้เล็กๆอยู่นะ เขาคนนี้ไม่ถอนลงมาลึกเพื่อจะช่วยแดนกลางเวลาที่ทีมต้องการความเหนียวแน่นตลอดเล่นเกมรับเฟร็ดและก็สกอตต์แมคโทมิเน่ดูสมเหตุสมผลเวลาที่มองหาการป้องกันแน่นๆแต่ก็แลกด้วยการขาดตัวจุดประกายให้แมนยูชนะเกมบางทีป็อกบ้าคงตอบโจทย์ส่วนนั้นได้ดีหากเขามีเวลาบนสนามมากกว่านั้น โดยสถิติไม่เคยโกหกทั้งที่ลงแข่งขัน 16 เกมลีก ป็อกบาทำไปถึง 9 แอสซิสต์อย่างไรก็ตามสิ้นสุดฤดูกาลนี้คงแยกย้ายเพราะหมดสัญญาแถมเทรนเนอร์ส่วนตัวก็หลุดปากว่าชิ่งแงงๆในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้เดอไซยี่นะฮะเสียดายฝีเท้าของป็อกบ้าถ้าขยันกว่านี้และไม่อู้ขนาดนี้คงจะเก่งไปได้ไกลกว่านี้อย่างแน่นอน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แมนยู0 แอตเลติโก1 เก็บตกหลังปีศาจแดงร่วงแชมเปี้ยนลีกหมดลุ้นถ้วยติดมือไปอีกปี โดยการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายคือวันอังคารที่ 16 มีนาคมเวลา 3:00 น.ตามเวลาประเทศไทยแมนยูไม่สามารถต้านทานแอตเลติโกได้ไหวพ่ายแพ้ไปอย่างน่าเจ็บใจ 0-1 ในครั้งนี้ โดยกันนี้เริ่มจากที่ 1 กันก่อนกันแล้วกันเมื่อไหร่จะได้กลับมาอีกครั้งโดยเมื่อผลงานในลีกยังไม่ค่อยสู้ดีนักจากการตามหลังอาร์เซนอล1แต้มแต่แข่งน้อยกว่าถึง3เกมโอกาสในการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของพวกเขาในตอนนี้ก็ยังนับว่าเลือนลางอยู่เหมือนกันบางทีนี่อาจจะเป็นเกมสุดท้ายที่ทางโอลด์แทฟฟอร์ดในรอบอย่างน้อย1ปีหรือกว่านั้นในฟุตบอลยุโรปถ้วยใหญ่หากสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นก็เป็นได้ในครั้งนี้ จะมาข้อที่2ทีมจากสเปนคือของแสลงโดยแมนยูตกรอบฟุตบอลยุโรปด้วยน้ำมือของทีมชาติสัญชาติสเปนอีกครั้งหลังก่อนหน้านี้ก็เคยฝันสลายมาแล้วด้วยน้ำมือของบิยาริอันเซบีย่า2ครั้งและก็บาร์เซโลนาจาก5ปีหลังสุดนี้ ต่อมาข้อที่3เป็นอีกเกมที่น่าผิดหวังของทางแบรดฟอร์ด ตั้งแต่เกมที่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงกับทางสเปอร์และก็อีกครั้งฐานะตัวสำรองในเกมนี้มาคัสแรชฟอร์ดก็ยังคงเล่นได้อย่างแย่ตามมาตรฐานทั้งการเสียบอลง่ายจนเกินไปและการทำเกมรุกที่ทื่อสนิทเลยนะนี่ไม่เหมือนกับเด็กหนุ่มคนที่ต้องสะพายเป้ไปสอบหลังเพิ่งจะยิงเบิ้ลนะฮะในเกมเดบิวต์บนยูโรปาลีกและก็พรีเมียร์ลีกกับทางอาร์เซนอลคนนั้นเลยแม้แต่น้อยและหากแมนยูจนปัญญาที่จะพาเด็กหนุ่มคนนั้นกลับมาแล้วจริงๆบางทีทางออกที่ดีก็คืออาจต้องปล่อยเขาไปเจอกับสภาพแวดล้อมใหม่ๆก็เป็นได้ ต่อมาข้อที่ 4 ระเบียบในเกมรับที่ไม่เอาแค่ใน3เกมหลังแมนยูเสียไปแล้วถึง7ประตูแบ่งเป็น4คือจากซิตี้2และจากสเปอร์อีก2และ1ประตูในเกมนี้ซึ่งล้วนแล้วเกิดขึ้นจากการยึดตำแหน่งที่ผิดพลาดและการไร้ซึ่งการสื่อสารที่ดีแม็กไกวมักจะล่องลอยอยู่อย่างไร้ตัวประกบยามโดนสวนกลับและก็ปล่อยให้ฟูลแบ็กต้องคอยพะวงกับแนวรุกที่ด่าหน้าเข้ามาทีละคน2คนอยู่บ่อยครั้งหรือบางครั้งเมื่อเข้าไปเพชตัวรุกสักคนหนึ่งก็มักจะเฮโลกันเข้าไปทั้งหมดเลยจนไม่น่าจะเหลือใครเอาไว้รับมือกับคนที่เหลือจนเป็นช่องให้โดนเล่นงานเอาง่ายๆในครั้งนี้ และข้อสุดท้ายข้อที่5นะผมเปิดไม่ได้ก็ยังจะเปิดอีกนะ โดยทางโรนัลโดคือหนึ่งในผู้เล่นที่จบสกอร์ได้ดีที่สุดในโลกอย่างไม่ต้องสงสัยแต่เขาคงทำมันไม่ได้หากบอลไม่มาถึงและเกมนี้ก็เป็นอีกครั้งที่เพื่อนร่วมทีมของเขาทำให้เขาผิดหวังการครอสเข้ามาจากริมเส้นเป็นสิ่งที่ให้เห็นบ่อยครั้งมากในเกมนี้แต่ถามหน่อยนะจากทั้งหมดทั้งมวลมันเข้าเป้าสักกี่ครั้งกันแน่ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ